สังเกตไหมครับ บางทีชีวิตที่เราประสบกับเรื่องเลวร้ายเนี่ย มันยิ่งเลวร้ายมากขึ้นอีก เพราะวิธีคิดวิธีตอบสนองของเราเอง สวัสดีครับ ผู้ชมที่รักทุกๆคนครับ วันนี้เรื่องสำคัญในชีวิตที่อยากจะนำมาพูดคุยกันนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ นะครับ แบ่งปันกันสามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง เปลี่ยนวิธีตอบสนอง สังเกตไหมครับ เวลาที่เราเจอเรื่องเลวร้ายเนี่ย ธรรมชาติส่วนหนึ่งจะบอกให้เราป้องกันตัว ไม่หนีก็สู้ แต่ทั้งหนีและสู้นั้น มันทำอยู่ในระดับของความรู้สึกหรือสัญชาตญาณปกติ ซึ่งหลายๆครั้งไม่ว่าจะหนีหรือสู้ มันเป็นความคิดที่หวาดกลัว ความคิดที่เกลียดชัง ความคิดที่อึดอัดขัดเคือง นั่นเป็นผลเสียต่อสุขภาพจิตอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนวิธีการตอบสนองนะครับ เป็นสิ่งเลวร้ายที่มากระทบกับเรานั้น แทนที่เราจะถามว่าทำไมต้องเกิดกับฉัน เราจะเปลี่ยนวิธีการตอบสนองว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะแก้ไขมันอย่างไรดี เอ๊ะ แล้วมันมีสิ่งดีๆอะไรในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นบ้าง อย่างเช่น คนในครอบครัวไม่สนับสนุน แนวทางที่เราอยากจะเรียนหนังสือ ไม่สนับสนุนแนวทางที่เราอยากจะทำงาน หรือในสายอาชีพนั้นๆ แต่ในสิ่งดีเหล่านั้นนะครับ เราอาจจะมองว่านั่นแหละ จะเป็นแรงขับเคลื่อน ให้เราพิสูจน์ตัวเอง ให้เขาเห็น ให้เขายอมรับให้ได้ และสำคัญยิ่งไปกว่านั้น ให้เรายอมรับตัวเองให้ได้นะครับ ว่าเรานั้นมุ่งมั่นทำจริงและทำจนกระทั่งสำเร็จนะครับ สองครับ มองสิ่งต่างๆอย่างรอบด้าน ในเวลาที่เราจิตตกหรือกระทบกับเรื่องราวไม่ดีนั้น เรามักจะมองเรื่องเหล่านั้นในแง่ร้ายนะครับ มองว่าเราโชคไม่ดี ทำไมชีวิตเราแย่จัง ทำไมเราต้องสูญเสียขนาดนี้ แต่ถ้าเรามองให้รอบด้านแล้ว เอ๊ะ การพลัดพรากสูญเสียในโลกนี้ เจ็ดพัน ล้านคนมีเราคนเดียวเหรอ ที่สูญเสียนะครับ ในเศรษฐกิจที่ตกต่ำมีเราคนเดียวเหรอที่ยากลำบากนะครับ งั้นในการสูญเสียพลัดพรากหรือขาดแคลนเหล่านั้น มีเราคนเดียวเหรอ จริงๆแล้วถ้าไปศึกษาประวัติของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตนะครับ ในโลกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาเริ่มต้นมาจากศูนย์หรือติดลบ เริ่มต้นมาจากการสูญเสียทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลความทุกข์เหล่านั้นให้เป็นพลังขับเคลื่อน ว่าเอาล่ะ เท่าที่เรามีเหลืออยู่ เท่าที่เรามีทรัพยากรอยู่ในมือ เราจะทำให้ดีที่สุดได้อย่างไร นะครับ เห็นไหมครับ เรื่องเรื่องเดียวกัน นะครับ เหมือนที่คนถามเอดิสันว่าทำไม คุณล้มเหลวตั้งเก้าร้อยกว่าครั้งยังผลิตหลอดไฟไม่ได้สักทีหนึ่ง คุณยังทำอยู่ได้ วิธีคิดของเอดิสันคือผมไม่ได้ล้มเหลว แต่ผมได้เรียนรู้ที่วิธีที่เป็นผิดพลาดที่ผมจะไม่ทำซ้ำอีกเก้าร้อยกว่าวิธี แล้วในที่สุดเขาก็เจอวิธีที่ทำหลอดไฟให้สว่างได้ สุดท้ายนะครับ ฝากข้อคิดไว้ว่า อย่าสิ้นศรัทธาในตัวเอง อย่าสิ้นศรัทธาในการเอาชีวิตรอดของตัวเอง อย่าสิ้นศรัทธาในการพัฒนา ตัวเองให้ดีกว่าเก่า อย่าสิ้นศรัทธาในการมุ่งมั่นทำจนกว่าสำเร็จนะครับ ทุกๆวันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีของคุณ แต่มันมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ในทุกๆวันของคุณ หามันให้เจอนะครับ แล้วพบกันที่จุดหมายครับ